ในคลิปนี้นะครับจะเป็นการแนะนำนะครับพวกฟังก์ชัน Element ต่างๆ เป็นเอฟเฟกต์ที่ทาง CapCut นะครับได้ให้เราใช้งานนะครับ เป็นการใช้งานแบบฟรีๆนะครับ บางอันก็อาจจะติดตัวโปรนะอาจจะต้องเสียเงิน เรามาดูกันอันแรกที่น่าจะเป็นประโยชน์นั่นคือในเรื่องของเสียงเพลงนะครับ เสียงเอฟเฟกต์เสียงประกอบอะไรแบบนี้นะครับในเรื่องการทำงานเกี่ยวกับเรื่องเสียงด้วยนะครับ อย่างเช่นอตอนนี้คลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็ถูกส่งเข้ามาอยู่ในไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคลิปของนางแบบของเรา นะครับ ประมาณนี้นะ นะครับ สั้นๆลงหน่อย หลังจากนั้นนะ เราก็อยากจะใช้เสียงเพลงที่เป็นเพลงประกอบนะครับ ที่จะใช้กับคลิปนี้ เราสามารถใช้ได้ยังไงล่ะ นะครับ เราก็ไปในคำสั่งนี้เลยนะครับ ไปที่คำสั่งระดับเสียง นะครับ เมื่อเราคลิกที่ คำสั่งระดับเสียงแล้วในนี้นะครับ ก็จะมีเพลงต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้มากมายเลยนะครับ อย่างเช่นอาจในหมวดของดนตรีนะครับ นี่นะครับ เป็นหมวดเกี่ยวกับการเดินทางนะครับ แนว walk นะครับ อ่าประมาณนั้นเป็นแบบร่าเริงในหมวดของร่าเริง inspiration beautiful อะไรแบบนั้นนะครับ เป็นแบบ รักษา แบบสปาแน่ๆเลยนะ แบบโรแมนติกอะไรแบบนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับ การเลือกใช้นะครับก็ง่ายๆนะครับ อย่างเช่นอ่ะผมจะเอาแบบหมวดของร่าเริงแล้วกันนะ ก็เอาสักเพลงหนึ่ง เอาเพลงนี้แล้วกันเนาะ ก็นี่ครับสังเกตนะครับจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เครื่องหมายบวกบริเวณนี้ นะครับ เพิ่มไปยัง ไทม์ไลน์นะครับแล้วยัง track นั่นเองนะครับอ่าลองกดดีนะครับปุ๊บนี่นะครับ เพลงนะครับก็จะถูกส่งเข้ามาอยู่ใน track ของเราโดยอัตโนมัติแล้วนะครับ มันจะอยู่ในช่วงของตัว playhead ที่เราเลือกไว้นะ playhead ก็คือตัวนี้นะครับอ่าเราก็เลื่อนเข้าไปนิดนึงนะครับเพื่อความสวยงามนะครับ ให้เราก็ลอง play ดูซิ กด play นี้ก็ได้ อ่านะครับ นี่ มาแล้วนะครับ ประมาณนั้นนะ เราก็สามารถที่จะทำการ ใช้งานได้นะครับ นี่แล้วก็ตัดช่วงวิดีโอนะครับ ให้มันพอดีกับเสียงเพลงของเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำนั่นก็คือ เราสามารถที่จะตกแต่งเสียงหรือลดความดังของเพลงได้นะครับ โดยทำได้ดังนี้นะครับอ่ะขอขยายนิดนึงนะ นี่นะครับ ทำได้โดยอย่างนี้ครับ อย่างเช่นนี่ เห็นไหมครับ เมื่อเราเอาเมาส์นะครับ ไปชี้บริเวณที่ไทม์ไลน์ของเพลงหรือเสียงของเราเนี่ยนะครับ เราสามารถสังเกตได้ครับว่าเมาส์ของเรานะครับ เป็นลูกศรชี้ขึ้นชี้ลงแบบนี้ เราสามารถเลื่อนขึ้นครับ นี่เลื่อนขึ้นเพื่ออะไรครับ เพื่อให้เสียงเพลงนั้นมันดังขึ้นนะครับ แต่ถ้าควรระวังนะครับ เราก็ควรที่จะเลือก ระดับของเสียงเพลงนั้นให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเราด้วยนะ เราก็เลือกแต่พอดีพอดีแล้วกัน นะครับ เอาพอดีพอดีนะครับ ใช้มือนี่แหละแบบ manual เลย นะครับ ต่อมานะครับ เราอยากจะทำเป็นแบบ fade in fade out ได้ไหม ให้แบบเพลงนั้นเวลาเริ่มต้นเนี่ยให้มันดู soft แล้วค่อยเป็นดังขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ แล้วตอนจบเนี่ยอยากให้มัน เรียบจบไปเลยเบาๆลงไปเลย เราก็สามารถทำได้นะครับ จะสังเกตนะครับเมื่อเราเอาเมาส์นะครับไปชี้บริเวณในส่วนของเพลงที่อยู่ในไทม์ไลน์นะครับ จะมีจุดกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับ จะสังเกตไหมฮะ นี่เราสามารถเลือกได้ครับ คลิกหนึ่งทีนะครับ คลิกคาไว้นะ จะสังเกตว่ามันจะมีการโค้งนะครับ นี่ครับ เป็น curve แบบนี้เลยนะครับ เป็นระดับเสียงเพลงนั่นเองนะครับอ่าลองมา play ดูแล้วกันนะว่าช่วงแรกๆเนี่ยจะเบาแล้วค่อยดังขึ้นจริงหรือเปล่านะ อ่าลอง play ดูนะครับอ่า playhead มาอยู่ช่วงบริเวณนี้ นะครับ น่านนะครับอ่าตอนจบด้วยเช่นกันนี่นะครับจุดกลมๆตรงนี้นะ นี่นะครับ แล้วเราก็เลื่อนเข้ามานะครับบริเวณนี้ นะครับเอา playhead ปุ๊บนี่ ประมาณนั้นนะครับ นี่เป็นไงบ้างครับ เรื่องเสียงเพลงนะครับ นี่ก็เป็นเพลงนะครับ ในนี้นะครับก็จะมีในเสียงของเอฟเฟกต์เสียงต่างๆ เสียงตบมือ เราสามารถเอามาใช้งานได้นะ นี่คุณจะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ หรือคุณจะใจร้อนเหมือนผมนะครับ นี่คลิกแบบนี้เลย คือคลิกคาไว้นะครับ คลิกคาไว้แล้วนำมาวางไว้ใน track ของเสียงที่อยู่ทางด้านล่าง ในบริเวณตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ นี่ใช้เมาส์เราเลือกได้เลยนะ นี่นะครับ นี่แล้วก็ใช้ตัว playhead เนี่ย preview ดูนะ preview ดูเสียงดังเกินไปเราก็ลดความดังของมันได้นะนะครับ อ่าลดให้มันดังน้อยหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีเสียงเอฟเฟกต์โอ้นี่เสียงหัวเราะเสียงต่อสู้นะครับ เสียงอาหาร โอเคนะครับ และนี่ก็คือเสียงประกอบนะครับ เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ แล้วก็การลดค่าความดังต่างๆนะครับ การใช้ทำ fade in fade out นะครับ โอเค ต่อไปคลิปหน้าเราจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ